นี่
อันเฮาบอกเด้
ยายหลัดมาเก็บอะไรนะเก็บผักชะโอมผักขาบ้านๆเรานี่เห็นไหมลุงไก่ปลูกไว้นานแล้ว ลุงไก่ปลูกไว้นานแล้ว แต่ลุงไก่ไม่มีเวลามาเก็บลุงไก่ซื้อมาตั้งแต่ต้นละ20 บาท เอามาปลูกที่นี่
เดี๋ยวนี้ว่าต้องซื้อตัดเสียบเลย
นี่ต้นชะโอม เนี่ยเห็นไหมยอดกำลังขึ้นยอด ดูนะดูแม่ก็ตัดผักชะโอม อันยายหลัดตัด นี่ ปลูกไว้10 ต้นก็กินว่าหมดอันนี้ผมปลูกไว้ขี่ แต่ สมัยก่อนพ่อใหญ่บูเล่าปลูกมันวะผมเห็นเราปลูกอยู่เฮียนเฮา เราว่าสิปลูกผักขาขาย
ความคิดแต่ว่าเราบ่ปราบบ่หลายบ่เป็นเกษตรกรรม มันเราบ่ย่างเราบ่ย่างเฮ็ดไปเลย
แต่ว่าอันนี้สัปดาห์หน้ามานี่เก็บเลยเว้ยได้กำง่ายได้ล่ะ นี่กำลังขึ้นตาขึ้นยอดนี่ ใช่ไหมเอิญ
มันบ่ฮอดสัปดาห์หน้า ตามกลางอาทิตย์แล้ว
แม่ก็มาเก็บ
ข้อยว่าข้อยสิปลูกดอกอัญชันโลละ400คือเพิ่นอยู่ เดี๋ยวนี้ยายเย้าเราปลูกดอกอัญชันแต่ว่าเพิ่นมีบุคลากรเก็บเนาะ เพิ่นมีตลาดส่งแหม
เยียบ จอดมองว่างพอดี
บ่ฮู้แหละบ่เห็นน่ะ
มองอื่น
นี่ป้อนเถอะดกดกดกนี่ดูนี่เอิญพุ่นน่ะ ผลงานของลุงไก่ปลูกไว้เยอะ